ราคาทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาปิดตลาดในแดนบวกนะคะ นอกจากนี้ในวันศุกร์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าทองคำดีดตัวขึ้นมาทดสอบระดับสูงสุดในรอบ 5 เดือนอีกครั้งบริเวณ 1,868 US dollar ounce ค่ะ โดยรวมทองคำได้รับแรงหนุนจากหลายๆปัจจัยนะคะ ยังเป็นปัจจัยต่อเนื่องมาหลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐพุ่งขึ้นแรง แต่ระดับสูงสุดในรอบมากกว่า 31 ปี ก็ทำให้เกิดแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของเงินเฟ้อค่ะ บวกรวมกับที่ตลาดมองนะคะว่าเฟดอาจจะยังไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นปัจจัยดังกล่าวค่ะเป็นปัจจัยพื้นฐานเบื้องหลังที่อยู่การปรับตัวที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวขึ้นของทองคำนะคะ ในอีกด้านหนึ่งค่ะจะเห็นได้ว่าทองคำมีการ break out ผ่านแนวต้านสำคัญบริเวณ 1,833 1,834 ค่ะ ก็ทำให้ทิศทางในแง่ของเทคนิคเป็นบวกมากยิ่งขึ้น แต่เพราะทองคำปรับตัวสูงขึ้นมา อย่าลืมว่าปิดบวกมา 7 วันทำการติดต่อกันแล้วนะคะบวกรวมกับตอนนี้ oscillator ต่างๆ บ่งชี้ว่าทองคำอยู่ในภาวะซื้อมากเกินไป ถ้าใครดูตัว RSI จะเห็นได้ว่าเขาเริ่มก่อตัวของสัญญาณ RSI bearish divergence นะคะ บ่งชี้ว่าแรงซื้อที่ผลักดันให้ทองคำปรับตัวสูงขึ้นทำ higher high ล่าสุด เริ่มมีโมเมนตัมที่ชะลอตัวลงค่ะ ปัจจัยเหล่านี้ทำให้ทองคำเกิดการ consolidate ค่ะ ตอนนี้กำลัง sideway เพื่อสะสมกำลัง ดังนั้นแนะนำว่านักลงทุนอาจจะรอจังหวะที่เขาพักตัวมาในช่วงต้นสัปดาห์นะคะ หาโอกาสในการแบ่งไม้เข้าซื้อค่ะ แล้วก็ยังต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าทองคำดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใกล้ถึงแนวต้านสำคัญอีกแนวหนึ่งนะคะปัจจัยค่ะที่จะส่งผลกับทองคำในสัปดาห์นี้ เชื่อได้ว่ายังมีทั้งในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ รวมถึงถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดซึ่งกำลังจะมีการ speech ในช่วงวันพุธพฤหัสศุกร์ค่ะ ใน part ของตัวเลขวันนี้จะมีการเปิดเผยดัชนีภาคการผลิต Empire State Index นะคะ นอกจากนี้ในระหว่างสัปดาห์ก็จะมีตัวเลขอสังหาริมทรัพย์นะคะ ทั้งตัวเลขการเริ่มต้นสร้างบ้าน แล้วก็การขออนุญาตก่อสร้างนะคะ รวมถึงตัวเลข jobless claim ในวันพฤหัสค่ะ ที่สำคัญค่ะ อย่างที่เรียนไปค่ะ นโยบายการเงินของเฟดจะมีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับทิศทางทองคำในระยะถัดไป เนื่องจากเงินเฟ้อตอนนี้พุ่งขึ้นแรงนะคะ ดังนั้นต้องติดตามค่ะว่าวันพุธวันพฤหัสศุกร์ที่เจ้าหน้าที่เฟดต่างๆ จะออกมาแสดงความเห็นนะคะ จะมีมุมมองเกี่ยวกับการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อณขณะนี้อย่างไร แล้วก็จะมีการพูดถึงแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เฟดนะคะยังคงส่งสัญญาณใช้ความอดทนในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ย เชื่อได้ว่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้ทองคำมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นต่อได้ แต่ต้องระมัดระวังค่ะ เพราะว่าเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้น ค่อนข้างมากนะคะ ถ้าหากว่ามีเจ้าหน้าที่เฟดท่านใดส่งสัญญาณว่าเฟดควรจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ปัจจัยนี้เองอาจจะดันตัวดัชนีดอลลาร์ให้มีการแข็งค่าขึ้นต่อ แล้วก็กดดันทองคำได้ค่ะ ดังนั้นในแง่ของเทคนิคนะคะ ยังแนะนำว่าให้เล่นลักษณะของการที่ทางขาขึ้นนะคะ แต่แนะนำว่าควรจะลงทุนในระยะสั้นมากกว่าเดิม เพราะว่าทองคำปรับตัวสูงขึ้นมาค่อนข้างมากแล้วค่ะ โดยรวมค่ะจุดซื้อที่น่าสนใจนะคะ แนะนำว่าอาจจะรอดูบริเวณ 1,844 ถึง 1,833 เป็นโซนในการเข้าซื้อ และแนะนำว่าควรจะ stop loss ถ้าหากทองคำหลุดระดับ 1,833 ลงมาค่ะ ดีดตัวขึ้นไปยังต้องใช้บริเวณ 1,868 เป็นจุดขายทำกำไรแรกค่ะ ยกเว้นว่าทองคำสามารถดีดขึ้นไปยืนเหนือ 1,868 ได้นะคะ ค่อยถือทองคำต่อเพื่อรอขายบริเวณแนวต้านถัดไปค่ะ ซึ่งจะอยู่ในโซนประมาณ 1,884 ถึง 1,887 US dollar ounce ค่ะ และต้องใช้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงอาจจะติดตามข่าวสาร แล้วก็ปัจจัยทางเทคนิคเพื่อใช้ประกอบการลงทุนทองคำค่ะ ก่อนจะลากันไปวันนี้นะคะ ขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures ค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น 80% ทุก Product ลดตั้งแต่สัญญาแรก ไม่มีขั้นต่ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Gold Online Futures นะคะ Set 50 Index Futures นะคะ USD Futures หรือแม้แต่กระทั่ง Single Stock Futures ค่ะ สนใจเปิดพอร์ตก็สามารถที่จะเข้ามาที่เว็บไซต์ www.ylgbullion.com ได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ใครอยากเทรด global market นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Indices Futures ในตลาด ICE นะคะ รวมถึงอาจจะเป็น Bitcoin Futures ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ